ธันวาได้เลย
อืม
สงสารวันเนี้ย อืม ใช่ใช่เป็นมึงน้องสารมันน้องสารมันพูดจริงนะไอ้กินกินอยู่ด้วยกันอย่าเปรียบอย่าเปรียบกันผัวเมียถึงไรคนนั่นนะอย่าเปรียบกันที่กินอยู่กันไงแล้วแต่ อืม อืม อืม
อืม
สงสารกันมึงว่าคือมีอะไรมีอะไรมึงเกิดมึงเดินหามึงใจเย็นๆมึงเจอของมึงมาบ้านถูกๆกันด้วยหรืออะไรถูกมึงแจก
ตรงนี้คือสิ่ง Sad from my world พอน่าจะดีนะ โอ้โอดเลย
บ้างไม่ใช่อะไรต้องใจเย็นๆคือว่าเดี๋ยวเขาก็คงจัดการไงไงเดี๋ยวมันก็ถึงเวลาจริงมันคงแยกกันได้นะมึงว่า เออ แต่ยังคุณว่าคนมาพ่อลูกกันเห็นเขาอยู่กันมามึงต้องเห็นใจกันตรงนี้ด้วย คนเรามันจะคิดว่าเออเดี๋ยวถึงมากลายเป็นหลังเอ๊ะนี่มันมาเอาพ่อกูหรืออะไรแบบมันมาหามันเยอะเข้าใจไหม
ดึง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 
ทีนี้ บ้านบ้านเช่าบ้านอยู่หรือบ้านอยู่ของหลวงเนี่ย อืมอืม อืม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  อืม เออ
มองหน้าค่ะ
ก็ไปอยู่ชะโนดมาดูเลยเนาะไปกลับไปอยู่บ้านก็ได้เนาะ เออแล้วก็ไปไหนไม่ไปอยู่กับย่าล่ะ อืม ไม่ใช่หรอกเนาะเราอยู่กับย่าเนาะว่าไหมเออแปลกเออ งงเว้ยกู อืมมึงอาทิตย์นี้อาทิตย์โน้นอาทิตย์หน้าโน้นอีกสองอาทิตย์ใช่ไหมมึงมาเนี่ย อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้เหรออาทิตย์นี้วันที่